วันนี้พามาเที่ยวชุมชนยลวิถีชุมชนคุณธรรมหัวบ้านถนนสู้ศึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ถนนสู้ศึกเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ถนนสายวัฒนธรรม เป็นถนนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ทหารอากาศตำรวจและชาวประจวบคีรีขันธ์ร่วมกันสู้รบกับกองทัพญี่ปุ่นที่ยกพลขึ้นบกที่อ่าวมะนาว จึงเป็นที่มาของชื่อถนนสู้ศึก ปัจจุบันยังมีร่องรอยของความเก่าแก่ เหมือนเราได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน บนเส้นทาง แปดร้อย เมตรของถนนสายนี้ ก็ยังคงมีบ้านไม้เก่าโบราณอายุนับร้อยปีหลงเหลือให้เห็นอยู่หลายหลังเลยนะคะ ผสานกับศิลปะสตรีทอาร์ตยุคใหม่ให้นักท่องเที่ยว ได้ดื่มด่ำและก็ go slow life ไปกับวิถีชีวิตของชุมชน จนที่นี่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงวัฒนธรรม เมื่อมาถึงประจวบคีรีขันธ์สิ่งแรกที่ฉันและ George สะดุดตาคงหนีไม่พ้นสะพานสีแดง ที่เป็นแลนด์มาร์คมีชื่อว่าสะพานสราญวิถี โดยในอดีตสะพานแห่งนี้เป็นสะพานปลาอ่าวประจวบ ก่อนมีการประกาศยกเลิกใช้ ซึ่งต่อมาก็ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม และก็สร้างเพิ่มเติม ใช้สีสันอิงกับสถานีรถไฟของจังหวัด ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่สวยงามโดดเด่น เป็นแลนด์มาร์คที่เดินถ่ายรูปได้ตลอดทั้งวันเลยเลยค่ะ และทุกวันศุกร์วันเสาร์ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีถนนคนเดินเลียบอ่าวประจวบ ผู้คนก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจ เลือกซื้ออาหารการกินของทะเลของที่ปลูกในท้องถิ่น อาหารพื้นบ้านอร่อยๆ นั่งรับลมทะเลให้สดชื่นฤทัยกันเลยทีเดียว พอเลี้ยวเข้ามาสู่ถนนสู้ศึกในชุมชนหัวบ้าน ก็จะเจอกับวัฒนธรรมร่วมสมัยตึกเก่า สลับกับงานศิลปะสตรีทอาร์ตบอกเล่าเรื่องราวของประจวบคีรีขันธ์ ผลงานของศิลปินท้องถิ่นในชุมชน หลบร้อนไปกินอาหารอร่อยๆ หลากหลายเรื่องราวที่แกรนมาเฮาส์บ้านคุณยาย คาเฟ่ไม้โบราณที่เต็มไปด้วยอาหารอร่อยและงานศิลปะสวยๆ มีพื้นที่เล็กๆสำหรับปลูกต้นกล้าทางศิลปะ ให้กับเด็กๆได้เติบโตไปพร้อมกับกลิ่นอายอนุรักษ์บ้านเกิด แบบไม่ต้องเร่งรีบตามยุคสมัย พร้อมกับมีที่พักโฮมสเตย์ไว้บริการนักท่องเที่ยว เหมือนกับเราได้มานอนพักผ่อนที่บ้านคุณยาย ค่อยๆซึมซับกับมนต์เสน่ห์ของประจวบคีรีขันธ์ค่ะที่ Grandma House ยังมีสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พวงกุญแจสวยๆ สกินแคร์ หรือแม้แต่สายรักสุขภาพก็ต้องห้ามพลาดไซเดอร์เวนิก้าที่ผลิตจากผลไม้ในท้องถิ่น ของดีของประจวบอีกหลายอย่างก็มีให้เลือกนะคะ จัดไปโลดส่วนใครที่อยากตื่นขึ้นมาแล้วเจอทะเลเลยก็ต้องเลือกที่พักติดทะเลนะคะ ที่นี่เขาก็มีที่พักให้เลือกหลากหลายสถานที่เลย ได้ชมวิวสวยๆของทะเลประจวบจากชั้นบนของโรงแรมก็อิ่มใจไม่น้อยเลยเลยค่ะ อย่างเช่นศาลเจ้าเมืองประจวบคีรีขันธ์อายุเกินร้อยปีที่หัวบ้าน ก็เป็นที่เคารพของคนในชุมชนอย่างมาก ชาวเรือก่อนที่จะออกเรือก็จะมาไหว้ขอพรที่นี่ เดินไปอีกนิดคุณจะเจอร้านผัดไทยเจ้าดังที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี หอมกลิ่นผัดไทยเครื่องแน่นๆ อาหารทะเลสดใหม่ ผักเครื่องเคียงนั้นจัดเต็ม อร่อยแทบไม่ต้องปรุงเลยเลยค่ะ ส่วนใครที่เดินชม street art เพลินไม่เมื่อย อยากจะแวะนวดตัวก่อนก็มีร้านนวดให้เลือกหลายร้าน พี่พนักงานก็น่ารักบริการดีทุกคน เฮ้ย นี่เราเดินจนผมยาวเลยเหรอเนี่ย ขอตัดผมออกหน่อยแล้วกันได้ไหมแม้เวลาจะผ่านไปเร็วแค่ไหน แต่หัวบ้านถนนสู้ศึก ก็ยังคงอนุรักษ์วิถีถิ่นของตัวเองได้อย่างดี ชุมชนหัวบ้านถนนสู้ศึกอาจจะไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ แต่ยังคือผู้คน ความน่ารัก ความมีน้ำใจ สำเนียงภาษา และวัฒนธรรมที่คงไว้ผ่านงานศิลปะ แม้ตึกจะเก่าแต่ก็ยังเก๋าสะกดเข็มนาฬิกา หากเปรียบเป็นอาหาร ชุมชนหัวบ้านก็มีรสชาติที่กลมกล่อมด้วยรสจากวัตถุดิบของตนเอง ที่แทบไม่ต้องปรุงแต่งก็อร่อยเลิศล้ำ อยู่ที่ว่าใครจะมาชิมก่อนใคร เท่านั้นเองค่ะ
ของดีชุมชนวัฒนธรรมชุมชนหัวบ้านยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกเยอะมากๆเลย ใครอยากชมสามารถตามรอย Kethy and George มาได้ที่ชุมชนหัวบ้านตำบลประจวบคีรีขันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ Sapone di mare.